สวัสดีครับพี่น้อง เฮาสิไปไสแม่นี่
ฮะ
เฮาสิไปไส
โอ้ยไปจอบอันคนโซ่พี่น้อง ไปจอบคนโซ่
สวัสดีครับพี่น้อง
เพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องนี่แหละ มันอยู่ใกล้กันบ่ได้มา มาเยี่ยมมันนี่พี่น้อง มาเยี่ยมผู้โซ่พี่น้อง เป็นญาติพี่น้องชาวบ้านนาโมง
บ่แม่
คือบ่เปิดประตูเข้ามา
โอ้
เปิดประตูใส่น่ะ
ย่านเกะทางอยู่
พี่ก็เข้ามาได้อยู่
เข้ามาโลด
แม่น ฮันคือบ่มีน้องขา
มาได้
ได้
เออได้
มาทำบ่มีน้องขา
สบายดี
โอ้ย
สบายดี โอ้ย เข้ามานั่ง
มานะแม่ สะ
บ่ได้เห็นแต่โดนเลย
เออแม่เสี่ยวมาเยี่ยมบ่
เออ
<laughs> บ่ได้เห็นแต่โดนแล้วเนี่ยพี่น้อง
แน่
เออ
<laughs>
เป็นกะหึ
เข้ามานั่งพี่
อิหยังอย่าบ่ได้ว่าหากไม้
แม่ไปนั่งพ่อแม่
บ่พื้นอ้อยไผ่
ฟืน
เออเพิ่นอ่อน
ไปแม่ไปนั่งแม่ไปนั่งค่ะ
มีหักไม้บ่
ไปแม่
แต่แม่นงาม
ได้ยินแต่ข่าว
เด้
สบายดีพี่น้อง
อีแม่หันหน้ามาทางนี้แม่หันหน้าไปยังขนาด
หน้าพี่
สวัสดีพี่น้อง มาเยี่ยมพี่น้องโซ่
ย่างได้อยู่ด้วยนี่นะ
บ่
ฮะ
บ่ได้
ได้แต่ได้ปกกับปกไก่
ได้แต่เมียโจมเมียหาปีกไป
เดี๋ยวกี่นี่ต้องค่ะ
โอ้ย
มีแต่น้
น้ำกินได้อยู่
กินก็ได้น้อยๆกินหลาย
กินหลายก็บ่ได้กินหลายปัดแหน่น
อันท่านอยากนะอยากอยู่หากินลายมันแหน่นกินหน่อย
บ่ได้
เออ
เอาแนวนี้ได้แม่
กินหน่อยเนาะกินมัน
อืม
ทรมานเนาะ
โอ้ย
เออ
กินบ่ได้
มันแหน่นนะกินบ่หลายเอา
แล้วมันในท้องน่ะน้ำ ใน
นะ
อืม
ไปดูดอกเทื่อหนึ่งแล้ว
ปีละนั่นน่ะมันก็บางปีหนึ่งเขาก็เอา
ดูดเนี่ยดูดนั่นได้บ่เขาจะดูดได้
ดูดสันหลังเขาได้
บ่อันนั้นเขาปอด
เจาะบ่
เอามาไขลัง
เอออันพูดสันอันมาขลังน่ะเห็นไทยถักแขกมาเอาออกเลยเขาจะเล็กเขาจะเสียบเขาเลย
เอาในสุด
เขาเสียบวันนี้เลย
เออ เอออันนี้มันบ่แม่นมาขลังเนาะ บ่
มาไขลังข่อยนี่
ในบ่คือบ่คือเห็นเขา
มันลัง มาแค่ลังมันอ่างน้ำมันอิหยังแล้วเขาจะมาแทง
คันว่าปอดนะปอดเขาสิแทงอยู่กลางหลัง
เล็กเล็กสำเล็กในแทง
ดูดีหลังเนาะ
โอ้ยเป็นตา
โอ้ยอีแม่ว่าพูด
แม่ก็เป็นตาเห็นได้แม่ไปก็ได้
เอ้าขี้อีหนูบ่หรือขี้อิหยัง ขี้เกียจแม่
ขี้นกบ่ยังขี้นก
ขี้เกียจมาก
เอามาเสร็จแน่มึง
เออเรียกขี้นกเนาะมันจังไงมันจะสิ
ได้ห้ามปีอีกเดียวนี่นะ
เออ
ห้ามได้ติ <laughs>
บ่ได้แล้วเมียและหาม
ไปกับโซนๆไปน้ำนี่แหล้วเนาะคันป้าหา
ลุงแหละ
บ่
เมียลุง
ยางกะ
ไปห้องน้ำทางไหนพูดติ
เที่ยงพุ่น
แม่น
ป้า
อ่า
ต่อห้องน้ำ
เฮ็ด
บ่
บ่นี่
ไกลแท้
แล้วเอ้ย
เปิดสิฮอด
เออ
บ่แล้วก็ไปผู้แล้วเนาะ
เรียนบ่มีห้องน้ำ
อืม
พูดแล้ว
ลุงมานอนน้ำลายมื้อเลย3-4 มื้อเลย
อืม
ลุงทองบ่
วันนี้ก็มาเบิ่งอาการเพิ่นเนาะว่าเพิ่น
เออ ป้าเราเมื่อวานนี้
เออ
ห้องน้ำ
อาการ
ปะมา
บ่มี
หนักแหน่ว่าซั้นก็เลยมาเยี่ยม
อืม
เตียงในลูกเขาก็เฮ็ดให้นี่
บ่
อืม
ตัวนี้เฮ็ดวานนี่ตัวนั้นเฮ็ดมื้อโซมื้อก่อนนั่นบ่
เออ
บ่มีเตียงไหน
เออบ่มีเตียงบ่มีบ่ดังบ่หยังเนาะ
บ่มีบ่นั่ง
กินข้าวแซ่บอยุ
บ่ปานใดแหละที่เข้าเบาเอ้ย ที่เข่าก็ได้
อันย่าง
ได้
ย่างบ่ไหวนี่แต่เฮิงแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
มันเพิ่งเติบเลย
บอกมันได้2-3 เดือนแหละ
อื
อันบ่ได้ย่างนะได้
พัด พัดแต่ขึ้นมาพูดแล้ว
ม
เอออันมาพัฒมาแต่พุ่น
4 เดือนแล้วจัก
อย่างเป๊ะปะ กับเมียและโซมปีกไป
อืม เออ
ลุงลุง
โอ้
ลุงอ้าย
เอาเบิ่งผู้โชคแล้วเป็น
เออคันย่างลุงเมื่อกับสิเมียแน่เนาะของอยู่กันสองคนเด้
เนาะเมียกัน
บักงัวได้บ่ได้มาบ่
มาเขาโอ้ยว่าลูกก็ไปว่าลายก็เอ้ยคนก็ว่าลายก็มีแนวคิด
อืม
เราก็มาแน่บ่มาแน่มาน้ำเมื่อน้ำแล้วก็อะไร
กะว่านี่มาแต่ไสงัวมาแต่เจ้าอีพ่อ
อ่า
กะถามกับเมีย
คันอีหลีอีล้อกันเนาะเป็นนักแหละเขาโทษเอาแหละ
อื
แบบว่า
ม
เกือบตายนะ แต่มันตายกับลูกเวรใจดอก
เออ โอ้เนาะ
อืม
ตอนนั้นนะ
พ่อมึงเป็นเด้อขึ้นมาเด้อก็ยังเพื่อสิมาได้ลูกก็ได้
มันไกลกันแน่เฮ้ยเนาะตัวไปตัวมาแม่
เออ เอ อมันก็ได้เนาะกับญาติครอบครัวแน่
มาก็มานอนคืนหนึ่งสองคืนกับเมื่อสะก้อนมาไหมเนี่ยนี่เด้
เออกลับมานอนอยู่บนนั้นอันนอนเพาะนะลูก
นอนสองคืน
นอนสองคืน
อันเด้
เออกันเนาะกับสมญาสม
อืม
เออแต่มันยาก
กา
บัดเมื่อจอบของลูกของเมียสะก่อนมาไหม
อืม
มันได้น้อยคนหรือแนวนี้
นั่นแหละลูกหน่อย
ได้น้อยคน
ก็แม่น
บ่
แนวนี้แล้ว
ผู้คันลูกผู้
อีหลี
แม่แล้วนะ
ลังคนคันลูกหลายกับคำบุญบ่มีกับอยากกินน้ำมันก็บ่ได้กินได้
คือเก่า
ลูกหลายหลายคน อืม ปีนี้ก็เย็นเนาะบ่รู้ว่าปีบ่ได้
มันบวมนะ อันบวมก็อยากบวมขังนะได้แห้ง
บ่
เบิ่งได้แคนแน่นะ
เออแขนก็ต่างกันเนาะ
แค้นจนไข้
แขนก็บวมบ่
เออบวม
บวมได้พุ่นน่ะ
เออบวม
แขนขากับบวมคือกัน
บวมอยู่หักสีขางนะสิแห้งกว่าขางนี่ขางนี่สิบ่แห้งกว่า
อืม เออ
โอ้ย
ขางนั่นได้
อื
วิวจะเป็นบุบแนวนั้นเลย
ม
เออบีบจน
บ่นั่นน่ะ
อ่า
เป็นพุง
บีบแล้วบ่ได้กินแล้วน่ะ
จนบุบเลยบ่กู
อันนี้แล้วมันแหวะตะกี้โอ้ย เห็นเลยหน้าตาข่อยนี่
ว่าตัวนี้ว่าสวานี่นะ
โอ
อ่า
ไข่ว่าซะ
้
ไผแน่ได้นี่
ไปเอง
เออมันเหี่ยวแน่
อืม
เออ
มีแต่หมักไข่ล้างอย่างเดียวบ่
มาเคยหลังเดียวนี่มันมีปอดน้ำตรงนี้ตับน้ำเดียวนี่
น่ะ
เพราะว่าน้ำมันนูนขึ้นก็หาตับกับปอด
มันอ่างเนาะ มันอ่างปอดอ่างตับไปมันเป็นไปแล้ว
ออกมาละเมื่อยเด้
โอ้
โอ้ย มันสิไปที่บุทรโพนบุเที่ยวแหละมันเมื่อยเป็นแหละ
เออ
มือบ่ฮอดมือเฮ็ดจังไดก็บ่ไปนะ
สู้ไปนี่แหละ เฮ็ดได้มันประสบพอสู้ไป
เออ
สู้
จน
บ่ฮอดมื้อบ่มีทางว่าสิไป
ไป แม่นเป็น
เออ
เออ
บ่ฮอดมือบ่ไป
หลายคนอยู่ว่าสิตายบ่ได้ก็บ่ตายเนาะ
เออ แม่น
อืม แต่เขาบุหะเขายาวมันก็คอยหายไปดอก บ่แล้วจะไปกินยังถือมาของมาแค่อีละนั่นน่ะอีละก็ว่าไผว่ามันสิเนี่ยว่ามันใส่ใจนักนะ จักอีละสิไปก่อนให้มันใส่ใจสิไปก่อนชอมใจ เดี๋ยวมันก็จะขี่รถจักรไปได้เฉยเลยแหละ
บ่ได้เฮาขี่บ่ได้เฮาน่ะ
เออ
แต่ย่างก็ยัง
มันอีแม่บังเบิด
บ่ได้
เอาบ่แล้ว
อืมย่างบ่ได้
อืม
บ่ถึงขั้นอร่อยแต่ก็
มันเมื่อย
เออมันเมื่อย
มัน
จักสิว่า
ทกขาบ่ขึ้นเลยนะนี่นะขามันมึน
มันเส้นเอ็นมันมึนไปหมดแล้ว
เพิ่นนั่ง
ตั้งไหนคอยว่าอันแบบว่าสิทกเนี่ยพอแข้งขามันบวมนั่นเด้แข้ง
เออมันนัก
มัน
ขาบวม
กระฉิดเนาะ
ตัวนี้ได้มันดึก
สินักแบบ
มันนักกระฉิดเออ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้มันหนักตัวนี้แห้ง
มันก็สินักแข้งนักขาน้ำแห้งเจ้าของกับผัดสิโหลดลงหันเด้
เออหนักท้อง
เออแม่
เออ
ปกติน่ะท้องแวบบ่
ว่าหันนำแวบแวบอยู่แล้ว
วางหน้าแวบน้อยนึง
คันไปดูดออกนะแวบบ่
เออ
ไปดูดออกนะเทื่อละเท่าไหร่นี่นะ
30,000ปลาย บ่มีเงินแล้วก็เลยอยู่ซื่อ
บาดนีแลน
เนาะ
น้ำน่ะมันก็หลายเติบบ่ออกไปนะเขาดูนะ
30,000
ๆลิตรห่วย
เครื่องอันเครื่องขวดอันนี้
ได้ซ้ำนี่แหละนี่แหละ
เอ
ถึงอยู่นะซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
น้ำน่ะ
ถ้าเขามาเบิ่งท้องสิกว่าหันอยู่ตอนนี้นะ
แม่เนาะแซ่บบ่มันก็กินหาหนังแน่
ก็ตอนนี้
เออตอน
ตอนนี้ก็สิกลัวแล้วเฮ้ย
อืม
เออยันเต็มยันเลือนคนอยู่ได้
ก็สิกว่า
มันเบิ่ง
ของตอนแรกเนาะตอนน่ะเนาะ
บ่อีอันบ้านอันน้องเมกนี่แหละ
พอเห็นเที่ยวไปเที่ยวมาเขาก็บ่ฮู้เลยเนาะ
อันนั้นมันแบบเบ่งจะบ่ของแคบได้อีว่าน้องเมกนะ
ขึ้นไปใช้บ่ได้ได้จักเทื่อคัตมา
มีแต่นี่แหละ
อืม
คนละแบบกันแมะ
มีแต่ เจ้าแล้วไปเอาบ่ได้ไป
มีแต่เฮาไป
อืม
เพิ่นสิไปใช้ได้
ไปใส่บ่ได้เฮาจะอยู่แต่เฮือน
โอ้ย สิไปได้เด้อจังซี่
แต่ก็เอาลูกเองได้อยู่มาบ่ลูกบ่ได้ประมาณ4-5มื้อนี่นะ
เออ
ว่าหันเล่าลูกไปเองได้อยู่
เวลาปวดน้ำปวดเบ้ากันละก็ไปพูดแล้วเนาะ
เออพูดแล้ว
เออเจ้าปีกันแหละ
ลำบากแต่ห้องน้ำไกลเนาะคันใกล้นี่ยังว่า
อืม
สี่เทื่อบ่ได้จังมาฮอดที่ผักซะก่อน
เช้าเมื่อยมาก
บ้านนี้พัด
เช้า
ซื่อ
อัน
เมื่อย
อ่า
แบบว่าเฮาบ่มีผู้ชายเด้เนาะเออพัดมีแต่ผู้หญิงเพื่อสิเอากันไปฮอดนี่ก็สิ
แม่บ่มีพนันคันแข็ง นั่นแหละจ้ะ
เติบหนึงแหล้ว
ผู้หญิงก็เบิ่งหุ่นแน่
บ่
เออบ้านนี้
ผู้ หุ่น
เออ
ผัดผู้เอา
บางอย่าง
เฮาเอาผู้เดียวบ่ได้เด้
ไปผัดกับผู้อันเออ
ๆบ่ได้
บ่พนันโอ้ยเผลอๆยันพา
อืม
ย่อผู้เดียวบ่ได้
ซี่เนาะ บ่ได้เลยยันซี่
บ่ได้ผู้ย่อแล้วสิโซ่ต่อ
เออ
อันนี้ได้
แล้วคำ
แม่
ว่า
ซี่นี่ก็เอาบ่พังได้บัดนี้เฮาแห้งบ่ถึงเนาะ
อืม
เออ
แล้วยันลมผึกลงแล้ว
ลุงมาอันมานอนนำ
ทั้งใหญ่ทั้งอันสูงเนาะมันผู้นี้
อืม
เออ
ผัดน้อยเตี้ยเนี่ย
นั่นแหละจะน้อยเตี้ยกับบัดมันคิง
นอนแล้วแล้วขนาด
มีแฮงนะ
จมได้
บ่ได้ก็นอนโลด
เออ
คนโซ่ได้คิง
มันบ่มีแฮงนะ
นั่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อ
จมคันมันเส้นความมันบ่ได้จองนะบ่ทันเออ
อ่า
นอนโลดนั่งบ่ได้ก็
นั่งบ่ได้
โอ้ย
ยับมาทางพี่มันสิตกมันไปพุ่น
เออจะรถประตุกแล้วไปบ่ปี
จังน้อยโต๊ะหับบ่ได้อยู่แล้วสิ
โอ้ย
แม่นไผสิไปหับได้แต่ผู้นี้เนาะ
บอก
โอ้
ยังบ่ได้
บ่ได้
ยับเข้ามา
ตุ้มหา
ตุ้มก็ตุ้ม
ตุ้มแขนตุ้มขาให้ในนางอ่ะ
หนาว หนาวบ่คือหมู่ได้หนาวจนสั่นอยู่ได้
เออ
โอ๊ยผ้าห่มก็บางแท้เดะ <chuckles>
บ่แม่นธรรมดาเด้
น้ำคืออยากข้างกระดาษ
มันหนาวทางในเขาว่ะ
เออ
โอ้ย
หนาว
หนาว
หนาวแบบสั้นๆเด้
ทางใน
เออ
หนาวแบบสะบั้น
หนาวทางนั้นในหนาวทางในแล้วก็อยากสะบั้นอยาก
หนาวทางในนะ
อยาก
เออ
สั่น
สะบัดได้
ว่านนี่บ่ได้อาบน้ำบนมื้อวานนี่หนาว
ผัดโต่งลง
เออ
จักได้มื้อนี้
นี่นะลมนะโต้นี่ลม
ลมเนาะบ่วิเลยมันมาตามถ
สิอาบบ่ได้แล้ว
อาบยามกลางเว้นเอาหั่นแหละ
ง
เออ
มันมาตามถงดิน
รอบบ่ายรอบยังละอาบเอาเนาะ
ไปหาเงินก็พอได้ก็กลัวตัวเอง
เออ
อืม
ไม่เฮ็ดเฮือนก็บ่แล้วนี่นะอยู่ห้องน้ำห้องในก็โอ้ย
แม่นโอ้ย
ก็อยู่ไป
เราอย่าปีนไปปฏิมันมิน
คืออะไร
ตก
ไปโยนพึ่งลงผัดนั่น
โอ้ย
มันนอนตะแคงบ่อยากได้นะ
อ่า
เออแม่บอกเอานอนจากแก
เออมันเจ็บ
เอ
มันอาจจะมันเจ็บ
อ
โต๊ะปวดหัว
เออ
แต่นอนง่ายนี่ปกติบ่
เออ
จักได้ยิน
อย่าแข้งเขาจะได้นี่นะนอนกลางคืนกันนั่นนี่
เห็ดแนวนี้
เออ
เสียนอยู่นั่นนี่เออ
นอนสิ
บ่แม่นว่าสินอน
โอ้ย
ผู้ที่อันเขาหลังเอาอันนั้นมาให้
ปกติได้
ตักได้
เด้ยามปอด
เออ
นั่นเด้เอาอันนั้นมาว่าคือใครแน่ได้นอนแน่เด้
จักได้ยินไผว่าวานมื้อซื่นแล้วว่า
นางหลังเอาอันเนี้ยอูดปอดบ่ให้
ว่า ว่างก็ใส่อุ๊บ มื้อซื่น
ว่านใส่
บ่ให้ค่ายออกซี่และออกอูดปอดนี่
เออเพิ่นบ่ใส่เด้มื้อน่ะเพิ่นบ่อยากใส่
เออ
เขาจะเอาออกซี่มาใส่ยาใส่คอยได้ว่ะ
แม่สิหัวสะดอกยาใส่ก็ได้
เออ บ่เออ
ย่าว่าอันใส่บ่อันน่ะบ่ว่าบ่ใส่
เขาก็บ่ใส่ได้ออกซี่บ่ใส่เขาเอาเป็นตะลีตายเอาตายกันโลดว่ะอย่าให้ทรมานว่ะตอนนี้เขาก็
ใส่โอเค
มันผัดบ่พอตายได้
ทรมานแล้ว
อืม
โอ้ยว่าเอ้ยแรงอยู่ดอก
แม่น
พอพื้นมันเมื่อย
แม่นว่าอีพ่อนะใส่มาอัน
เออ
จักเดือนสะเดือนเกือบ2 เดือน
เออ
หนาวสิบ่ได้ที่ใส่
แม่ก็หนาวแล้ว
หนาว
ถูกว่า
สิ
เอาผ้ามาโต๊ะ
เอาบ่ไปเอา
โอ้ยตุ้มอีกเอาผ้ามาตุ้มอีก
โอ้อีกเลยเฮ้ยหนาวสะบัด
โอ้ย
อะไรกัน
สบ้านก็คือพวกเขาไปนอนอยู่ใน
แล้วยังว่าพอคือบ่เขานอน
นั่งเล่นน้ำกันนี่แหละบ่เฮ็ด
เออ
เขาว่าบ่ฮักออกมามื้อนี้
หยังดอก
หา
นะ
เออ
ก็ออกมามื้อนี้แต่ก็บ่ได้ออกมาได้
นะ
เออ
เออ
ลูกหาก็เฮ็ดเตียงให้มื้อนี้
เออ
เขานอนอยู่ไหน
เออ
โอ้ยเดินดี
เราก็นอนอยู่นะแล้วมื้อนี้เลย
อย่าว่าแต่คนป่วยเนาะขนาดข้าวนี่ยังหนาวเลยนี่นะ
ยังหนาวเนาะ
อืมเย็น
มันโดนส่งมาใส่บ่
แม่มันมาตามอันนี้มา
เออ
เออ
ซ่อนผ้าห่มก็
อันนี้เขาว่า
นอนคืนละสี่คืนผู้ใด
ว่างกัน ว่างกับเตี้ย
เอ อ
เดียว
อืม
มันหนาวเนาะ
คนนั้นใช้เนาะ
มันได้ใส่เสื้อ
บ่ให้ใส่มื้อหนาวเอาเจ็บแฮงเด้
ใส่
เอออันนี้ก็ใส่บ่ได้ใส่ได้
เออ เออ ว่าคนไห้นำสะดังเลย
เออมื้อละหลายเออ
ย่าและป้าให้นะว่า
แต่ว่า
มา
เออเจ้าหน้า
เออ
จักแล้วเขาก็ได้หูแล้วเนาะ
เออ
อันนี้
อันลบมันขึ้นในปอกก็ได้ปู
ลูกเต้ากัน เออไข่น้ำแหละ
ลบ
เออถ้าแม่นอันนั้นลูกเนาะปูอันนั้น
เออ
เพราะมันไข่ขึ้นขับมันได้
มันขึ้นในปล่อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
หน้าตานี่
มือเห็นตามเลยเนาะ
ก็มาเบิ่งอาการ
หายใจบ่ได้
อาวเนาะ
มันจะ
อดีตเก่าเจ๊ดำนะคะอดีตผัวเจ๊ดำ
มื้อหน้าว่าสิไปเฮ็ดงานเฮาว่าสิไปซ้ำดอกพริกอยู่เด้พอไปเฮาก็กลับ
เออ
ก็เลย
มา
เอออันไปสิได้จากปลาไปเลย
เพิ่น อาการมีอาการ
เออผู้ใด
บ่แม้ตะกี้คอยไปได้มาได้
ก็เลยมาเยี่ยมมา
เออย่างจบ
ยามเพิ่นเนาะ
ถ้าก็มาเป็นสี่หาเบิ่งนี่
ได้กระทรวงเซาไวๆเด้อ
ไปบ่ได้ เป็นแห้งนะ
ตะกี้นะก็ยังว่าลูกออกไปเลยเนาะ
นี่นั่นเออลูกไปมาได้
คอยก็บอกว่าบ่มีเงินน่ะไปโลดเฮ้ยคอยสิดึงเขากินเองดอก
พูนโอ้ย
เพราะเฮาลุกได้ไปได้อยู่
เออโอ้ย จำนี้ที่เรา
<laughs>
แม่ละมาเมื่อยว่าเด็กเรากินเองอยู่ที่เนาะ
เออ
บ้านละ
แนวใดบุเนาะ
กินน้ำลายเสือแต่ละมือนะ
กินหลายบ่ได้
กินตุกอันนี้ก็บ่เบิดได้
นั่งนะ เบิดมือเบิดเว้นนะ
อืม
เออ
เออ
เอ
กินหลายมันแน่น
อ
โอเค
เฮา
สองแม่
ก็สิเก็บ
สิเหี่ยวเด้
เพิ่นกิน
บรรยากาศส่ำนี้แหละพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ย่อนกินน้ำลายเพราะจังหวะน้ำไปอ่านนะต่างว่า
ว่ากำลังเฮาบ่ทำงาน
เขาทำงานแหละน้ำมันบ่ละลายเด้
เออมันบ่ออก
มันกินแม่นะบืนเนาะ
เออ
เด้
โอ้ถ้าแม่นไปห้องน้ำนี่เนาะเผื่อสิฮอดห้องน้ำ
สี่เทื่อผู้จะมาเหาะนะสี่เทื่ออันภาค
หากคันตัวเบากับสิไข่เนาะ
แม่
ตัวหนักนี่ที่มัน
ว่าแม่
ผู้ป่วยก็เมื่อยผู้โจมก็เมื่อยคือกัน
นะ
เพราะเราหนักเนาะ
โจมมาโจมคนหนักเนาะ
บ่แม่นมันสิโตน้อยคือบ่
90 เลยเนี่ย90 โล
ป๊า
โอ้เกือบเฉาะลอยเนาะ
เออ
อีพ่อนะเราป่วยแล้วโตน้อยๆนึงเขาจับแบบนี้
แม่นแล้วนะ
บ่แล้ว
ก็ได้เนาะ
เอาอุ้มผู้เดียวมันบ่ได้ยาก
เออ บ่แล้วมาเดียวเจ้าหอลอยจากถึงท้อง
อืม ยังบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอด
ยังบ่เนาะเออ
ยังฮ้อนอยู่บ่
เออยามลงยามลง
มันสูงโพดบ่
คือเห็ดข้อแฉกแงกอยู่
โอ้ย
เออข้อหักกันแม่เอาออกหน่วยหนึ่งไปอย่าง
คือว่า
ออกหนึ่ง
ออกบ่
เมื่อยนำเด้เนาะ
มันขมะโพดเอาออก
เอาออกมาเสีย
อ้าว
คัน คันน้ำเจาะน้ำใสเอา
อ่ะ
เออแต่ที่มันจะบอกขมะเออ
พันกับเฮาเก้าเฮากระตกเก็ตได้เนี่ย
บอก
อืมกะคัน
มันสิคันนะมันเข่งนั่นแหละเนาะ
เออมันเข่งมัน
บาง
จะว่าบ่
ก็เก่า
แวบลง
แม่
แม่เลย
บางแวบลงมากันคัน
เก้า
เข่ง
เฮาก็เปลี่ยนกันเก้ากับพ่อขางนะ
บาดแวบแล้วมันสิแวบอยู่บ่แหละ
บอกมันสิแวบลงหน่อยนึง
พอตลั่นลงหานะเนาะ
พอโต
เออยัง
อืม
เออบัดยามมันถือมันลงซะซะเนาะ
เออ
เออบัดยามมันเข่ง
เอาแล้วเอาลูกแล้วเนาะแม่ยันมันเหนื่อยเนาะ
เออเลย แม่เพื่อนเขา
มันบ่คันแห้งดอก
คล้ายๆอัน
อันยามกลางคืนน่ะบ่ได้มีคนได้มานอนนำบ่
มีหั้นแล้ว
เต็มหมดเลย
เออก็แม่นนั่นแหละคันระดับนี้น่ะคันสิเป็น
เออ
แม่น
นอนเจ้าผู้เดียวน่ะบ่ไหวดอกเด้อ
บ่ไหวบ่ไหว
เออ
โจมบ่ได้
แล้วพี่น้องแม่นี่แล้วเนาะ
อืม
พ่อแม่แม่มานอน
กับพี่น้องเออ
อืมอืม
ป่าลูก
ป้าลูกก็จะมา
เออ
แล้วก็เอาไป
อืม
เอาไปนอนข้างนะ พอได้อันนั้นเด้พอได้โจมลูก
เอาเป้น่ะกลับบ้านบ่
เออมาวานนี่
เออ
ต้นนาคนี่ต้นนาคนี่มันเมื่อยแหละต้นนาคนี่
เออเออ เมื่อยแล้ว
เมื่อยมื้อหนึ่งนี่เบิ่งแล้วเมื่อยนะโอ้ยสะหายใจว่าซั่น
เมื่อยเมื่อย
ลุกบ่
ยังดัง
อยากนั่ง
เออชวนเอาหัวแน่ อย่าไปดึงเองนะ
อยู่กับเฮากันแน่นี่แหละเฮาก็
โอ้ย
เออ
เอาคืนผู้เดียวเฮาผู้ใครอยู่ปะ
เนาะผู้เดียวมันก็ทรมาน
แล้วก็กับแม่เอิ้นแม่มา
เปิดเอา
เอาคนละข้าง
เออเสียขึ้น
เอาออกวะ
เอาเสื่อไปห้องข้างล่างแล้วไว้
อืม
เอาเสือมาดันบ่
มันจะ
อืม
เออเอาเสื่อดัน
เอาเสือมา
เวลาเราอยากนอนก็ดึงเสื่อออก
คือเราอยู่ไพ่เนาะมันจะสบาย
อืม อืม
โอ้ย
ใส่บ้านเลย
เออน่ะสบายสบาย
สั่นเนาะ
สบ้านหนาวหนาวเข้ามาตอนนอกคุณ
อืม อืม
เอาเห็ดนี่เลยบ่รู้ว่า
เฮ็ดเออ
เอาลงมาเป็นแม่เสี่ยวแล้วจังได้
เอาหมอนรอง
ว่าจากเมื่อยแล้วก็เบื่อว่าเขาเลย
เอาลงมาเอาลงมาข้างๆนะ
เออ
บ่ได้
เอาแล้วนั่งเอาไปข้างมันสิอยู่นะ
ตั้งโต๊ะบ่ทันเลยแหละ
มันก็จะพูดว่า
เอาแนวมาดันไว้
อืม
เขาเลย
เอาอีกแผ่นหนึ่งมาดันไว้ดัน
เอาอีกเชือกเพื่อนหนึ่งบ่
ก็จัดสิว่าว่าคนโซ่บ่
ดันให้มัน
เออขนาดสั่นบึบๆอยู่
เออเดืองเด้อสิ
เอาผ่าขึ้นตุ้ม
เออเออเออ
เอาอีก
โอ้ยยังดันบ่ได้
เออเออกูใส่แล้วเออเออ
อืม
เอาไปด้านสองเครือ
เอาสองเครือมาดันลูก
แม่น
เออ
พออยากนอนแล้วก็เอาค่อยเอาออก
เขาก็บ่ได้หูแล้วฮะกะหูมือว่านนี่
เอาไผเว้าจะถูกจัก
เออ จะไพ่หนอว่าว่า
เฮาก็เรียกว่าเฮาก็
นั่นเด้
ไม่ใหญ่อัน
ข่อยก็ยังฮักกะฮู้วานเด้ยังว่าแล้วฮักกะมา
บ่ได้บอกไผ
ไม่ใหญ่
มื้อ
เอาซ้ำนี้เด้อพี่น้อง
วันหน้าเนาะ
อ่า
ไม่ใหญ่วันหน้าว่ะ
เราสู่กันกันกัน
เออ
เออ
มอนเด้
น้อง
อะไร
โอ้ยอีตัวนี้
ตู้ไปใส่